คุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูจุลินทรีย์ที่สามารถเร่งการย่อยสลาย ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือแม้กระทั่งเนื้อสัตว์ภายใน 1-2 เดือนให้เหลือเพียงแต่กระดูกได้นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูกันว่าจุลินทรีย์ที่เราทำการหมักมา 2-3 วันเนี้ยตอนนี้มีปฏิกิริยาอย่างไรมั่งกับการหมักมีสับปะรดกับมะเฟืองนะครับที่ ถูกแสนถูกนะครับอันนี้มีสับปะรดอยู่ประมาณสัก 30% แล้วก็ที่เหลืออีก 70% เป็นมะเฟืองนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมว่าราขาว
อันนี้เพิ่งใส่ใหม่นะครับ
ขึ้น มีมะละกอด้วยคุณผู้ชมเคยเห็นมะละกอเป็นแบบนี้ไหม เป็นราขาวขึ้นแบบนี้ภายใน 2-3 วันไหม
ขออนุญาตซูมนะครับ
ครับ
นี่นะโอ้โหราขาวขึ้นดีมากเลย
ราขาวขึ้นแบบ ไม่ปกติมะละกอเนี่ยเราย่อยเนี่ยราขาวจะไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้คือเราจับดูเปื่อยยุ่ยส่วนที่เขาเกาะนะเปื่อยยุ่ย
แค่3 วันนะ
อันนี้คือขั้นตอนหนึ่งในการหมักน้ำหมักที่จะใช้เวลาเพียงแค่1 เดือนครึ่งถึง2 เดือนนะครับก็คือผมจะหมัก ผลไม้ไว้ก่อน15 วัน คือ2 สัปดาห์แล้วก็ปลาเนี่ยจะใช้น้ำตาลโรยโปะหน้าไว้แล้วก็จะผ่าน15 วันไปก็จะมารวมกับอันนี้แล้วหมักไปอีก1 เดือน แล้วจะได้น้ำหมักที่โอ้โหสารอาหารเยอะมากโดยที่ไม่ต้องใช้กากน้ำตาล แล้วฉีดพ่นอย่างไรก็ไม่มีใบไหม้นะคุณผู้ชมมีกรณีเดียวก็คือไขมันที่เราตักออกไม่หมดไปติดตรงปากใบพืชหรืออะไรตรงเนี้ยนะครับอาจจะมีไหม้ได้แต่ถ้าไหม้จากกากน้ำตาลจะไม่มีเพราะว่า สูตรนี้เราจะไม่ได้ใช้กากน้ำตาลและก็ไม่ได้หมักนานเป็นปีๆนะครับบอกเลยมาดูอีกถังหนึ่งนะคุณผู้ชม ถังนี้ยังไม่ได้เปิดซิงเลย นี่ ให้ดู หมักพร้อมกันอันนี้คือมะละกอนะครับ มะละกอดิบนะครับเนื้อนี่แทบจะเปื่อยยุ่ยเลย
ราขาวขึ้นดีมากเลยครับนี่คือราขาวนะครับ
เนี่ยครับ นี่คือราขาวแบบขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ
แล้วก็เปื่อยแบบเหมือนเอาไปต้มเลยเนาะ
ใช่ครับเหมือนเอาไปต้มแล้วก็จุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ สามารถขยายได้ตลอดก็คือสมมุติคุณผู้ชมได้ไปเนี่ย1 ลิตรเนี่ยเอาไปหมักอย่างเงี้ย ได้30 ลิตร รอบหน้าก็เอา30 ลิตรนั้นน่ะไปขยายต่อได้อยู่ประมาณ 3-4 ชั้นเชื้อยังแข็งแรงอยู่ ในขั้นตอน 3-4 ชั้นลูกชั้นหลานนะครับชั้นเหลนนะครับส่วนเจ้าปลวกก็จริงๆแล้ว สามารถทำได้เช่นกันแต่ว่าเจ้าปลวกก็จะอ่อนลงอ่อนลงเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็จะอ่อนลงอ่อนลงเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเทียบ การย่อยสลายเร็วกว่าเนี่ยผมกล้าพิสูจน์ไม่มี จุลินทรีย์สายพันธุ์ไหนที่สามารถย่อยปลาเพียงแค่1 เดือนแล้วเหลือแต่ก้างได้นะครับ
กาปวกจะเป็นย่อยเซลลูโลสนะครับเนาะ
ใช่เจ้าปลวกจะย่อยพวก พืชสดพวก อย่างโน้นมากกว่าแต่ว่าอันเนี้ย ทำงานได้ดีในน้ำแบบค่อนข้างดีดีมากๆหลายท่าน เคยดูคลิปผมอับไปดูย้อนหลังได้บางที7วันยังเหลือแต่ก้างเลยนะครับคือย่อยให้เห็นเลยเป็นถังใสที่ผมทำคลิปไว้นะครับส่วนอันนี้คือเพิ่มสเกลขึ้นมา หมักแบบเป็นถังใหญ่เพื่อจะนำไปใช้งานอันนั้นหมักเพื่อให้ดูนะครับ แล้วคุณผู้ชมถ้าท่านใดสนใจก็สามารถหลังไมค์มาที่เบอร์โทรศัพท์ 0932641119 นะครับหรือ Facebook จตุรพัฒน์ฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์เพจฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับหรือ Facebook ชนัทพาโสนะครับสามารถจะติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะนำไป ทดลองหมักดูได้นะครับอันนี้ไม่ได้หวงเรื่องความรู้สามารถจะปรึกษาได้ตลอดนะครับส่วนเรื่องราคาก็เดี๋ยวลองสอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับตอนนี้เป็นการทดลองที่ถือว่าอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วเอาไปนำไปใช้ก็ได้ผลผลิตดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ใช้กับผักบุ้งนะครับไม้ผลต่างๆได้ผลผลิตค่อนข้างดีนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับว่า ราขาวขึ้นอย่างนี้เลยนะครับส่วนเจ้าปวกก็ มีราขาวอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าอยากจะบอกว่าเขาจะมีการเดือดผุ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 ดขึ้นมาตลอดเวลาเห็นไหมครับ นะครับ
เนี่ยครับ
ทำงานตลอด24ชั่วโมงนะครับ
เป็นฟองที่ขึ้นมา
เป็นฟองเดือดเดือดผุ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 ดขึ้นมาเห็นไหมครับ
แล้วได้อย่างนี้แล้วสมมุติว่าไม่ได้เอาไปผสมน้ำหมักปลาใช้แบบนี้ได้เลยไหมใช้กับอะไรครับ
ใช้ได้นะครับถ้าแบบนี้เลยไม่ได้ใช้น้ำหมักปลาเนี่ยจะมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มผลผลิตไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขนาด เพิ่มสีเพิ่มรสชาตินะครับช่วยในการติดดอกอะไรพวกนี้ตรงนี้จะช่วยแต่ถ้าเพิ่มน้ำหมักปลาลงไปเนี่ยจะใช้ได้หมดเลยตั้งแต่การปลูกผักใบคืออเนกประสงค์นะครับ
คือพูดง่ายๆอันนี้คือเหมือนไม้ผลถูกไหม
ใช่อันนี้จะหลักๆก็คือไม้ผลเพราะว่าเรานำไม้ผลมาหมัก แต่ส่วนน้ำหมักปลาเนี่ยจะธาตุอาหารห้องจะเด่นไปทางไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนก็คือผักงาม
สมมุติหมักแบบนี้แล้วนะครับแล้วไปใส่น้ำหมักปลาทำยังไงครับ
หมักอย่างนี้เสร็จนะครับถ้าจะใช้น้ำหมักปลาก็คือหมักไป15วัน อย่างที่ผมเคยบอกกันก่อนนะหน้านี้ก็คือเป็นคลิปก็คือนำปลาที่เราใส่น้ำตาลโรยมาแล้วเนี่ย หมดแก๊สแล้วนำมาใส่ตรงนี้นะครับผ่านไปอีกแค่1เดือนเท่านั้นเราก็จะไม่เหลืออะไรเลยตรงนั้นเหลือแต่ก้างที่เป็นส่วนที่แข็งๆไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมที่หมักตั้งนานกว่าจะย่อยนะครับพวกเกล็ดก้างเนี่ยจะย่อยแบบแทบหมดเลยนะครับภายใน1เดือนนะคุณผู้ชม
มีตัวอย่างให้ดูไหมครับ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่หมักไปแล้ว อันนี้หมักไปแล้วยังไม่นานประมาณสัก 2-3 สัปดาห์นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ผลให้ดูนะครับ
คนให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ
ละลายหมดแล้ว
ละลายแบบ อันนี้ปลาเป็นหัวหัวประมาณสัก10 กว่ากิโลนะครับแบบละลายไปจนหมดเลย ส่วนข้างล่างเนี่ย
ตะกอนหมดแล้วนะครับ
ตะกอนจะมีแต่ก้างชิ้นใหญ่ๆนะครับ
ไม่มีแบบเป็นหัวหัวให้
ไม่มีเลยครับคือคนไปเนี่ย
แยกออก
ปลาเป็นหัวหัวนะครับจะมีแต่เศษพวกนี้นะครับ เศษก้างนี่อันนี้คือก้างนะครับ คุณผู้ชมอันนี้คือก้างปลานะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่ จะมีก้างชิ้นใหญ่หน่อย
แทบหาไม่เจอนะครับ
ถ้าหาไม่เจอเพราะว่าเขาจะไม่จับเกาะตัวกันนะครับพวกนี้จะเป็นก้างถ้าส่วนใหญ่นะครับ
ตกอยู่ข้างล่างเนาะ คือจุลินทรีย์ตัวนี้ไปช่วยเร่งการย่อยสลายทำให้หมักได้เร็วถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ได้หมัก
ถ้า
ไว้เดิม
ไม่ได้หมักผลไม้เลยหมักน้ำหมักปลาเลยเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเอาผลไม้มาใส่ทีหลังก็จะมีไขมันค่อนข้างเยอะ กลิ่นค่อนข้างแรงแต่สารอาหารนี่ต้องบอกได้เลยว่า error นะครับเวอร์มากคือหมายถึงเอาค่า เครื่องวัด EC มาจุ่มตรงนี้เครื่อง error เลย สารอาหารเยอะมากนะครับกับการหมักน้ำหมักปลาเพียงแค่เดือนเดียวแต่กลิ่นค่อนข้างแรงแต่ถ้าทำตามอย่างที่ผมบอกต้นคลิปก็คือ จะไม่ค่อยมีกลิ่นแรงนะครับอย่างทางนี้ ไม่ค่อยมีกลิ่นแรงสักเท่าไหร่ ก็คือเหมือนน้ำหมักปลาทั่วไปมีกลิ่นอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้เหม็นมากนะครับ
โอเคครับแล้ว
นี่เราสามารถจะ
นำไปใช้ยังไงครับผม
วิธีการใช้ก็คือนำไปผสมน้ำฉีดพ่นหรือว่ารดราดได้เลย นะครับ
ต้องไปขยายก่อนไหมครับ
ฉีดพ่น ไม่จำเป็นต้องขยายสูตรนี้นี่ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมะพร้าวเทียมขยายเลยนะครับสามารถใช้ได้เลย นะครับเพราะว่าสูตรนี้ไม่มีกากน้ำตาลนะครับ สังเกตสีก็จะทราบได้ว่าไม่มีกากน้ำตาลนะครับ จะเป็นน้ำซะส่วนใหญ่จะเป็นน้ำเปล่า แล้วก็พวกน้ำที่ได้จากพวก ผลไม้นะครับก็จะมีกลิ่นหอม ค่อนข้างหอมนะครับ โอเคก็ ถ้าท่านใดคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ โทรมาปรึกษาหรือว่าอยากจะสนใจอยากจะได้หัวเชื้อไปทดลองหมักดูก็ยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษาตลอดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์กับอาจารย์เมงเกษตรกรโนเวนของลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับก่อนจากกัน ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับทุกท่านครับสวัสดีครับ